สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะ ในคลิปนี้เป็นคลิปที่สองครับเป็นคลิปที่สอง ในคลิปนี้ จะมานำเสนอนะครับเนาะนำเสนอสำหรับแนวทางเลขติดล่างสองตัวมาตัวเนาะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ครับ เอฟ ซี กะ ขอมาหลายเนาะครับเนาะอยากรู้ว่า สิได้ตัวใดครับในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ครับ ก่อนสิไปเบิ่งว่าเลขสูตรนี้สิออกมาเป็นตัวใดเนาะครับเนาะเฮาไปเบิ่งคำเตือนจากทางช่องน้ำกันเลยครับ คำเตือนทางช่องมันแช่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนการซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ นี่ก็เป็นคำเตือนนะครับเนาะคำเตือนจากช่องครับ สำหรับแนวทางสูตรนี้ครับก็เดินดีแล้วพี่น้องครับเดินดีสูตรนี้ก็เดินดีนี่สี่ตัวมาตัวนี่ก็เดินดี ยี่สิบ สองงวดยี่สิบสามงวดเมื่อกี้ก็เข้าครับสูตรนี้นะครับพี่น้องครับ เมื่อกี้ก็เข้าเข้าที่เจ็ดห้า มานำกันเลยพี่น้องครับ เจ็ดกับห้า เจ็ดกับห้ามาด้วยกันเลยสูตรนี้นะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ครับนี่ก็เดินดีมากครับ คำนวณมาตั้งแต่ต้นปีนะครับเนาะต้นปียังไม่หลุดครับมีแค่สองตัวแค่นั้นครับมีสองตัวเท่านั้นครับ มีสองตัวครับ สูตรวิธีคิดเท่ากับพันบวกสิบบนบวกร้อยหมุนครั้งที่หนึ่งบวกร้อยหมุนครั้ง บวกร้อยสิบหน่วยหมุนครั้งที่สองบวกร้อยหมุนครั้งที่สามบวกสองคงที่ครับ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดครับนี่ได้สองตัวสี่ครับเดินหน้า เดินหน้าได้สองสามได้สองครับ ศูนย์กับหนึ่งได้ศูนย์นะครับ เจ็ดกับแปดได้เจ็ดหกกับเจ็ดเข่าเจ็ดอีดีพี่น้องครับถ้าหกกับเจ็ด ต้องต้องดูสีตีด้วยนะครับเด้อสีตีว่า ได้ตัวใดน่าจะมาหรือว่ามานะครับเนาะ เจ็ดกับแปดเข่าเจ็ดครับหกกับเจ็ดนี่ครับ เจ็ดไม่เลย สองกับสามเข้าสามเก้ากับศูนย์มาศูนย์ แปดกับเก้ามาแปดเก้ากับศูนย์มาทั้งศูนย์ทั้งเก้า ห้ากับหก ศูนย์กับหก หนึ่งกับสองมาสองสองกับสามมาสองห้ากับหกมาหกสี่กับห้ามาห้าศูนย์กับหนึ่งมาหนึ่งสามกับสี่มาสี่แปดกับเก้ามาแปดหกกับเจ็ดนี่พี่น้องครับเห็นไหมครับมีสีตีเก้าครับ หกกับเจ็ดเนี่ยหกกับเจ็ดมามาเจ็ด หกเจ็ดมาเจ็ด มาเจ็ดนะครับเนาะ มาเจ็ดวงเจ็ดไว้ไปครับ เจ็ดไว้นะครับเนาะ วิธีคิดของเขานะครับเนาะที่คิดของเขา มาคิดเบื้องว่าสิได้ตัวใดพี่น้องครับคิดไปน้ำกันนะครับเด้อจังใดก็ขอบอกท่านผู้ชมครับเด้อ ทั้งในสูตรก็มีทั้งเข่ามีทั้งหลุดนะครับเนาะสูตรจะเดินดีหรือจะเดินต่อสูตรเดินดีแต่ว่าดวงไม่มีจับคู่ว่าถึกพี่น้องเอ้ย จับคู่ว่าถึกที่ว่าจับคู่ว่าถึกดีครับว่าผมว่าแอดว่าชื่นชอบสูตรนี้ไหม สูตรสามตัวมาตัวสูตรกระโดดสูตรนี้ไหมแอดเป็นชอบที่ไปเปิดท่านผู้ชมเบิ่งครับ อะไรเนาะ นี่พี่น้อง สูตรนี้ครับ แอดเฮ็ดมานี่ ปั๊บนี่ตั้งแต่ ซี หนึ่งนี่แอดบอลงคลิปนี่ แอดบอลงคลิปก็ออก ซี หนึ่งครับมาครบล่างงวดที่สอง ก็บอลงหรอก ซี สองออก ซี สองงวดที่สาม มาแปดสามครับเพราะว่าแอดเคยลง เคยลงมาครบร่างครับเคยลงมาครบร่างลงเคยลงสองเทียรุดสองเทียมาครบร่าง สูตรนั้น ก็เลยบ่ลงเทียก็เลยเฮ็ดเฮ็ดไว้ครับเฮ็ดไว้พิจารณาเบิ่งก็เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้จังซี่ครับเฮ็ดไว้ปั๊บ เข้ามาสามงวด สามงวดเอาพองวดที่สี่ตัดสินใจครับบ่มีซ้ำครับห้ากับเจ็ดมีแต่หกกับเจ็ด แปลกอยู่ครับแปลกคำนวณลง YouTube ปั๊บบัดใดเลยบ่นี่ครับเดี๋ยวสิคำนวณไว้พิจารณาให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ สูตรไหน นี่ครับที่ว่า สามสิบงวดครับสามงวดครับมาตายบางสี่สอง แล้วก็มา แปดสาม แปดสามมึงวันนี้ได้หนึ่งสามห้าครับมักเก็ตที่เดียวครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามที่แอดมัก เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสาม อีกตัวเดียวพี่น้องครับ อีกตัวเดียวหนึ่ง เจ็ดสามกับว่าได้เขียนลงให้พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยว งวดนี้ครับงวดวันที่หนึ่งตุลาครับเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนแผนใหม่ครับเปลี่ยนวิธีใหม่นะครับเนาะจะคำนวณสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเบิ่งครับพิจารณาเบิ่งอันนี้ก็เข้าอันนี้เข้าไปที่เจ็ดนะครับ คำนวณสูตรอันนี้ตายครับเนี่ย อันนี้ตาย คำนวณให้ท่านผู้ชมเบิ่ง แต่ละสูตรแต่ละสูตรแต่ละสูตรครับแต่เวลาสำหรับแนวทางนะครับเนาะสำหรับแนวทางท่านใดยังอยากรับชมรับฟังอยู่ครับสำหรับแนวทางนี่แอดกสิลงแบบคือเซียนไพศาลครับคือเซียนอื่นครับแอดจะเขียนไว้แล้วแอดกสิเอาไปเว้าของสันเอานะครับเนาะบ่บ่มาวิเคราะห์ครับถ้าวิเคราะห์ปั๊บ วิเคราะห์ลงงงครับพี่น้องครับวิเคราะห์เรางงครับ ต้องคำนวณไว้คำนวณไว้ปั๊บแล้วก็ถึงไป ขึ้นให้พี่น้องเบิ่งเลยครับกับมีแต่สูตรให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับเด้อ งวดต่อไปงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาครับพี่น้อง ตุลาคม หกห้า อันนี้สูตรใหม่ของเรางวดที่สองงวดแรกก็เข้าไป หลักพัน เขียนไว้แล้วครับพี่น้อง หลักพันคือสาม สิบบนคือศูนย์ ร้อยหมุนหนึ่ง ร้อยหมุนหนึ่งร้อยหมุนหนึ่งคือเก้า ร้อยหมุนสองร้อยหมุนสองคือห้าสิบหมุนสองคือสี่หน่วยหมุนสองคือศูนย์ ร้อย หมุนสาม คือหก บวกด้วยสองนะครับเนาะ อันนี้ห้องบวกหาแต้มน้ำกันพี่น้องครับหาแต้มน้ำกันนะครับเด้อ หาแต้มด้วยกันครับเบิ่งพิจารณานะครับเด้อบางทีบวกผิดบวกถูกครับครับมันชมเบิ่งน้ำกัน สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกเก้าสิบสอง สิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหก บวกหกได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองได้ยี่สิบเก้าเอาแต่หลักหน่วยเนาะครับเนาะ เอาแต่หลักหน่วยครับยี่สิบเก้า ได้เก้า เดินหน้าหนึ่งตัว ทวนอีกครั้งครับ สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกเก้าได้สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวก สองเป็นเก้าครับ สรุปงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เลขที่ออก ให้มาติดสองตัวนี้เด้อพี่น้องครับติดสองตัวนี้ครับเด้อ ศูนย์งามเลยครับพี่น้องครับ ศูนย์งามศูนย์ศูนย์งามครับศูนย์สวยครับสวยสวยเพราะว่ายังครับเพราะว่าเลขบนมันออกเจ็ดศูนย์สามครับตัวไหนที่ติดเลขเก้าครับมักเมื่อละครับ หรือมันสีมาตัวนี้ครับ ห้าเจ็ดเจ้าแล้วหรือมานี่ครับหรือสีมาศูนย์เจ็ดหรือมาศูนย์ห้าพี่น้องครับ อันนี้ครับเพราะว่าเบิ้งสถิติครับสถิติไปเบิ้งสถิติว่าเก้ากับศูนย์ มีมากป่ะครับตั้งแต่วันแรกมา เก้าศูนย์ออก หนึ่งศูนย์ มีครับเก้ากับศูนย์นะครับเนาะ เก้ากับศูนย์เข้าศูนย์นี่พี่น้องครับเก้าศูนย์เข้าศูนย์ นี่สถิติเก้าครับเก้าศูนย์เข้าศูนย์ เก้ากับศูนย์อีกงวดที่สองเนี่ยเข้าศูนย์อีกครับแต่นี่เข้าทั้งเก้าทั้งศูนย์แต่ว่าก็เข้าศูนย์ครับเข้าศูนย์งวดนี้ไม่ป่ะครับ เข้าศูนย์ป่ะครับ นี่ นี่ครับเด้อสำหรับสูตรนี้ครับลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเมืองครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเมืองนะครับเด้อเดี๋ยวอย่าลืมนะครับเนาะสำหรับเลขสองตัวมาตัวล่างเนาะครับเนาะ จะได้ขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบครับยังไงก็ ทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขผู้สุขคนนะครับเด้อมีโชคมีลาภวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสุขผู้คนครับสำหรับงวดที่แล้วใครว่ามีโชคกะ สู้ต่อไปนะครับเนาะเลือดนักสู้สู้ต่อไปครับยังไงก็ขอฝาก ช่องเหน่งวังยาวแปดแปดแปดด้วยครับเด้อฝากช่องเหน่งวังยาวแปดแปดแปดเป็นกำลังแรงใจให้กันครับช่องนั้นตอนนั้นบ่ได้เน้นที่ สูตรบ่ได้เน้นที่หยังก็กสิบ้างแนวทางแนวทางเนาะครับเนาะแนวทางอีกจุดหนึ่งครับแนวทางอีกจุดหนึ่งที่ช่องนี้บ่ได้ลงครับ ช่องนี้ไม่ได้ลงแต่ว่าแนวทางอีกจุดหนึ่งก็สิไปลงนะครับเนาะแต่ว่าเทียเลขใดมันเด่นๆแท้ก็สิแบ่งปันไปทางคุณนํครับ ว่า เพื่อท่านผู้ชมอยากเบิ่งแนวทางอยากเบิ่งแนวทางส่วนต่างๆอีกเนาะครับเนาะให้ท่านผู้ชม ฝากกดติดตามไว้นะครับเด้อเหน่งวังยาวแปดแปดแปดครับเหน่งวังยาวแปดแปดแปดเข้าไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจกันนะครับเด้อ กับวิธีเข้ากะคือว่าครับวิธีเข้าเข้ากะ เข้าไปกดที่ YouTube นะครับเนาะกด YouTube บางคนหาว่าเจอครับพี่น้องครับบางคนหาว่าเจอครับกดไปที่ YouTube นี่พิมพ์ไปเหน่งวังยาวแปดแปดแปด ปั๊บมันจะมาขึ้นช่องเก่านะครับเหน่งวังยาว มันอยู่ข้างล่างครับเพราะว่าคลิปมันขั้นลงหลายครับพี่น้องครับเป็นช่องเก่าของพี่สาวเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่เฮ็ดก็เลยไปเฮ็ดสานต่อเพิ่นครับ นี่ครับเหน่งวังยาวแปดแปดอยู่ข้างล่างครับเปลี่ยนรูปแท้แล้วครับแต่มันขั้นขึ้นครับอันนี้เป็นรูป ตุ๊กตูนครับตุ๊กตูนรูปประคองครับไปเฮ็ดตุ๊กตูนเบิ่งครับ เข้าไปเป็น กำลังใจกันนะครับเด้อครับนี่เหน่งวังยาวแปดแปดแปดครับ ครับแต่ในทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพคนนะครับเด้อมีโชคมีลาภงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผู้คนครับ ในกระสู่ไปน้ำกันนะครับเนาะอยู่เป็นกำลังใจกันครับในคลิปนี้ฝากไว้นี่ครับขอสวัสดีครับ